อุ้ย
ใหญ่ไปใช่ไหม
อันนั้นมันต้องอยู่ ใหญ่ไปพวกแบบค่อยๆทยอยกินอ่ะแบบ500 กรัมแบบ สักสองถุงสัก
500 กรัม ได้เลยเดี๋ยวหนูเปิดขนาดแป๊บนึงของหนูเริ่มต้นเอาตัวของป้าเป็น700กรัม
700 กรัมมัน133ค่าส่งอีกเท่าไหร่
ป้าเดี๋ยวป้ามารับที่สวนเลย
600 กรัม 114
เอา700กรัม
ใช่
700กรัมเท่าไหร่นะ
มัน
133
มารับวันเสาร์ก็ได้
เท่าไหร่นะ
เสาร์หรือวันอาทิตย์ก็ได้วะ
ป้า 700กรัม133 บาทจ้า
133 บาทใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เอาป้าเอาไหมจะได้สั่งทีเดียว ไปสั่งแค่ ไม่จะได้สั่งเขาทีเดียวเลย700 กรัมมัน133
10 ตัวไปเลย
เอางั้นเดี๋ยวพี่สั่งแล้วค่อยไปกินด้วยกันถ้างั้นพี่เอาห้าถุงจ้ะ
โอ้โห น่ารักอะ
น้อยไปเนี่ย
ป้า
ฮะ
สุดยอดเลยหนูนึกว่าจะเอาตัวเดียวนี่รักอะป้ารักมากป้าอยู่บ้านก็ไหนจ้า
อยู่ยองแยงจ้า
ยองแยง
ยองแยง ทางไปพนมวันน่ะนะ
ป้าตรงไหนอะ
ในโคราชเรานี่แหละ
ทางไปพนมวันตรงไหนเนาะ
ฮะ เออ ไอทางไป ท่าช้าง ท่าช้างน่ะอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะ
อ๋อหนูมา
จักไอ้ร้านไทยทุ่งนะโซเจ้งอ่ะ
อ่าอ่า
เลข เลขเบอร์โทรให้เขาดูตรงนี้เลยเขียนเลขเบอร์โทรให้ร้านเลย
อ่าโอเคเดี๋ยวหนู แล้วป้าชื่ออะไรจ๊ะหนูป้าชื่ออะไรป้าชื่ออะไร
เขียนเบอร์โทรไว้ก็ได้ เขียนแพรสแลพอพานรอเรือ
เถียนแพรเหรอจ๊ะป้า
จ้า
ป้าจ่ายเงินไว้เลยไหม เพราะปก
จ่ายไว้เลยก็ได้
133คูณ 5
เบอร์โทร เอาเบอร์โทรไปด้วยก็ได้เผื่อเวลาทักเพจอะไร
จ้าจ้าเดี๋ยว อ่า เบอร์โทรอะไรนะป้า
ใช่เป็นปลาตะเพียน 080
ค่ะ
165
165
1176
1176ยอดอยู่ที่665
จ้า
บาทป้าฝากไว้กับพี่นุ่นได้เลยนะ665 บาท
และไอหน่อกล้วยไอที่เขาขายในเซเว่นอ่ะขายหน่อเท่าไหร่
หน่อกล้วยของหนู10หน่อนะป้าของหนูปกติน้ำว้าของหนูหน่อละ25 บาทจ้ะป้าดูว่าป้าเอาหน่อกล้วยอะไรคะ
อยากได้ที่ว่าขายกล้วยหอมใช่ไหมที่ขายในเซเว่นน่ะ
กล้วยหอมค่ะป้าเป็นหอม
นั่นแหละหน่อเท่าไหร่
ได้เลยเดี๋ยวหนูเปิดโน้ตแป๊บนะป้านะกล้วยหอม
เยอะค่ะ
เพราะว่าโน้ตมันเยอะไงของเราของมันขายเยอะมากไงป้า ของเรา
อืมใช่ใช่เห็นดูในเพจอยู่แต่เป็นคนที่ไม่ชอบสั่งในเพจไง
โอเค
ชอบมาถึงที่
ไหนอ่ะ <laughs> ของเราเอาป้าเอากล้วยหอมเนาะกล้วยหอมจะอยู่ที่ หน่อละ40ค่ะป้า ของหนูจะมีแบบนี้นะของหนูมีหลายหน่อกล้วยเลยป้าถ้าเกิดหน่อหอมทองหน่วยละหน่อละ40 บาทแต่ว่าเป็นมาฮอย มาฮอยหน่อละ450
แล้วป้านั่งตรงนี้หนูก็นี่ เนี่ยแต่
มีกล้วย
อันที่เขาขายในเซเว่นเขาเรียกอะไรหน่ออะไรนะหน่อกล้วยอะไรยายบิดอะไร
หอมทองค่ะหอมทอง หอมทอง 40ค่ะป้าหน่อละ40ถ้าจะเอาจะขุดไว้รอ
ใช่ไหม 40 4 5งั้นเอาห้าหน่อ
ห้าหน่อนะคะ ได้เดี๋ยวนะ
หอมทองจ้ะ
เดี๋ยวป้าจะมารับพร้อมกับปลานี่ไหม ปลา
ได้ได้
ตะเพียน เนาะเดี๋ยวป้าต้องรอนักร้องสาวขวัญใจแฟนๆตั๊กแตนชลดากลับไปก่อนนะป้านะแกเป็นคนทำเองเลยเป็นสูตรของแกเอง
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่เพราะว่าปลาก็ปลาบอกแกเองเลย
ไม่น่าแล้ว
ห้าหน่อ
งานเด็กได้แกจะวันเสาร์ไหมล่ะจะอยู่วันเสาร์ไหม
ห้าหน่อคูณ วันเดี๋ยวหนูโทรแจ้งป้าอีกทีหนึ่งนะว่าถ้าเสร็จแล้วป้าค่อยมาเอาก็ได้เดี๋ยวหนูรีบ
จะมาวันไหน
ห้าหน่อ
ดูก่อนว่าแกกลับวันไหน
207
เออได้ได้ได้ไม่มีปัญหา
บวกกับปลาส้ม เดี๋ยวป้าฝากตังไว้กับพี่นุ่นเลยนะ865 บาทก็คือปลาส้ม 5ตัวอยู่ที่
ได้ ได้ รวมนอก
665
ปลาส้ม5ตัว665บาทหน่อกล้วย5หน่อไอ้หน่อกล้วย 4
200 5 5
หน่อกล้วย 5 หน่อจะอยู่ที่
เนาะเนาะ
200
200นะคะรวมทั้งหมด
จ้าจ้า
865
600
806
865
865
ใช่เดี๋ยวพอป้ามาวันนั้นเดี๋ยวหนูจะเขียนบิลไว้ให้อีกทีนึง865บาทป้าฝากพี่นุ่นไว้นะ
เนาะ คุยกันนู่นอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ
ได้เดี๋ยวหนูขอคุยกับแก
865จ้าเดี๋ยวจะจ่าย
พี่นุ่นเก็บตังค์ป้าอยู่ที่865บาท
นะ
แกสั่งไว้
860โอเค
โอเคแล้วป้าซื้อวันนี้ป้าซื้ออะไรไปบ้างเนี่ย
เอาปลาร้าเขา มีปลาร้าปลาร้าแบบไหนเอาปลาร้าแบบไหน เอาปลาร้าตามส้มตำมาเผื่อด้วย
ไหน
ป้าก็จะซื้อ
อ้าวนะขอคุยกับป้าหน่อย
ขวดเท่าไหร่นะ อ้าวค่ะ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 
ป้าเอาแบบตำกี่ขวดดีจ๊ะ
เอาแบบตาม
กี่ขวดจ๊ะโหลนึงเลยไหมโหลนึงเท่าไหร่
เอาปลา โอ้ยจะให้พี่ไปแจกใครอ่ะ
เอามัน
เอาครึ่งโหลก็
เอาครึ่งโหล6ขวดเนาะ6ขวดเดี๋ยวหนูคูณแป๊บนึงนะคะ
330
ฮะ
330
330จ้ะป้า6ขวด
330
จ้ะป้าจะมารับพร้อมกันหรือว่าจะให้หนูส่งให้ถ้าส่งมีค่าส่งเดี๋ยวมารับดีกว่าเนาะ
มาด้วยกันจ้ะเดี๋ยวมาด้วยกัน
โอเค ได้เดี๋ยวเตรียมไว้ให้
300 เท่าไหร่นะ300เท่าไหร่นะ
330
330 นะ
ใช่จ้ะน้ำปลาร้าหนึ่งเดียวในประเทศไทยไม่มีใครเหมือนและไม่มีเหมือนใครของตั๊กแตนป้า
จ้ารู้อยู่ก็อยากเจอเขาด้วยไง
โอ้เนี่ยหนูอยู่กรุงเทพหนูมากันแล้ววันนี้ป้าซื้ออะไรไปเด้ง
ไม่ซื้อดอกเดี๋ยวมา
เอ้า ป้า
เดี๋ยว
พี่โน
ก็อยากเจอตัว
อ๋อน่ะรอรอ
ป้าซื้อกล้วยไปสักหวีสองหวีไหมไหนๆมาแล้ว
นี่มาจากเยอรมันนั่นเนี่ยจะมา
โอ้
เอ้าโอ้
ดูตัวคนเนี่ย
ยเสียดายป้าต้องเดี๋ยวรอบหน้าป้าโทรมาหาหนูก่อนถ้าจะเจออ่ะแกมาอยู่กรุงเทพวันนี้แกมาถ่ายรายการ
มีเบอร์น้องแล้วใช่ไหมล่ะมีเบอร์น้องแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวมาเอาปลาร้าครึ่งโหลไว้ก่อน
แล้ว ป้ากลับเมื่อไหร่ป้ากลับเมื่อไหร่ กลับเมื่อไหร่
โอ้ยอยู่อีกนู่นเดือนพฤศจิกานู่นอยู่อีกนาน
ไม่ป้าวันนี้ซื้อกล้วยไปก่อนไหมจะได้ไม่เสียค่าน้ำมันฟรีกล้วยอร่อยมากแกปลูกกับมือเลย
เดี๋ยวจะกล้วยนี่เดี๋ยวคนผอมเขาจะซื้อกล้วย
โอเค ขอบคุณค่ะป้าสวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันจ้า
จ้าเดี๋ยวเจอกันวันไหนมาบอกแล้วกัน
โอเคจ้าจ้าจ้า
เนาะ ได้แล้วแหละถ้ามาวันไหนก็มาบอกแล้วกัน
ป้าเหมากล้วยไปให้หมดเลยบอกให้ป้าเหมากล้วยไปให้หมดเลยถ่ายวิดีโอด้วยจะไปลง
มันกินเท่าไหร่